เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมาแล้วว่ะ สวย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 เรา ยอดมาก โอเค
เอาจริงนะเราเดินกลับบ้านได้ไหมเอาจริงๆอ่ะน่าเดินกลับบ้านน่าจะไวกว่าอีก
เดินน่าจะสบายว่ะขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เออ เออทางนั้นน่ามันเป็นทางนั้นนะคือเป็นจะวัดดวงจริงๆเหรอ
อุ้ยสบายแล้วระดับแบบว่า Fast and Serial เรียกตัวไปขับรถเนี่ย
อ่าก็ไปก่อนเลยครับไปผมจะได้ยืนมองความพินาศ
มาขึ้นรถขึ้นรถเราจะได้ไปพร้อมกัน
อะไรนะ
เรา
อ่าได้
ไม่เราจะได้แบบไปพร้อมพร้อมกันไงเออแล้วไม่ต้องเดิน
อ๋อมันครบพร้อมกันอ๋อ
เออไม่ไม่มือ
อ๋อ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 
เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า
รถติดครับ
เอาชิบหายแล้วเดี๋ยว แล้วออกไงอ่ะ เออนี่ไง โอ้โหดีนะมีให้รีตรงนี้นิดนึง มีงั้นนี่ชิบหายแน่นอน มันต้องกดแบบว่าขับให้ตรงร่องอ่ะ
เฮ้ยคุณเบนเริ่มหิวยังเรามาทำเบอร์เกอร์กินกันดีกว่าเฮ้ยผมอยากลองกิน
ไหน ไปไปไปเรียกว่าตั้งแคมป์ ไหน เอาแค่ตั้งมันก็อันนี้ได้เลยเหรอ
ยังไงนะ เฮ้ย
เอาว้า มันไม่ต้องมีที่คีบก็ทำได้ ขออนุญาต
ไม่ไม่ผมกินเฮ้ยอ๋อเบอร์เกอร์ฮิว
โอ
อ๋อ
้ เอาเก็บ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  กินไปเลยแล้วกันงำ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  งำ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  เฮ้ยเดี๋ยว ใส่เตาดิเนี่ย ทำไมมันแปลกๆวะ
ผมผมคิดอยู่ในหัวว่ามันจะไหม้เหรอวะ
ทำไมมันแปลกๆวะผมไม่เข้าใจ โอ้โห นี่ฉันยังไม่ผ่านตรงนั้นเลยอย่างนั้นเหรอน่ะ
วันนี้จะจบกันตอนไหนครับผมอยากถามแค่นี้แหละฮะ
ไอ้ บ้าเอ้ย เฮ้ยจบได้แต่ว่าจบตอนไหนไม่รู้แต่จบได้
เอ๊ะผมได้ยินเสียงหมี หรือคิดเอง
ไม่มั้งคิดเอง เชี่ยแม่งไม่ได้คิดเองว่ะ <laughs> คุณคัดเฮ้ยเฮ้ยโอเคขับได้ใช่ไหมเก่งมากเก่งมาก แม่งจะ
เอ้ยแต่ตรงด้านหน้ายังไง
ขี่ไปเลยขี่ไปเลยขี่ไปเลยมั่นใจแล้วขี่ไปมั่นใจแล้วขี่ไป
ใจแล้วขี่ไปด้วยนะ
มั่นใจแล้วขี่ไอ้ยังยัง ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงได้ไหมเฮ้ยได้ว่ะไอ้เหี้ย โอ้โหได้แค่นี้ชิบหายแล้วแต่หมีไม่น่าตามมาเอานึงนึงนึงเดี๋ยวผมลงแปลนี้ให้คุณคัดรอกด โอ้โหจะลงยังไงวะเนี่ยประเด็นไม่น่าได้ว่ะคุณคัดต้องเป็นคนปล่อยเองด้วยอะ ต้องกดคิวค้างอะเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวโอ้โห
ไม่เป็นไรกินกินได้ค่ะหักกินเดี๋ยวกินนั้นได้เลย
โอเค โอเคเรียบร้อยเก่งมาก
ก็
พวกเรา
เอ่อ
แม่งโคตรเก่งเลย เออเลี้ยวขวามา เออนั่นแหละนั่นแหละเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเฮ้ยช้าๆนิดนึง
ขวาได้ใช่ไหม
ลงลงข้างล่างลงข้างล่างลงไปเลยลงไปเลย เออ
มึงมองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยววันนึง มันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนจอดก่อน มันมีให้ขึ้นบันไดตรงนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ขึ้นบันไดได้
นี่ ไอ้ที่เก็บของไงคุณ
อ๋อ ได้ปะ ผมว่าใช้ดึงอะ
เฮ้ยได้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 
ได้เหรอผมว่าหมุดดีกว่าไหมให้หมุดมันดึงอะ ปักหมุดซักตรงนี้แล้วกัน อ่า เอ้าชิบหายปักแล้วปักเลย
ก็ใช่ไงปักแล้วปักเลย
โอ้โหดีนะเอาหมุดมาใส่ไว้ในห้องน้ำแล้วกดเลยกดเลย สวย เก่งมาก
ดูก่อน เออใช่ใช่ใช่อาจจะต้องไปทางนั้น เพราะมันไม่ได้บอกอะไรละ
เฮ้ยมันคืออะไรอะตรงนี้ขอขึ้นมาดูหน่อยแล้วกัน เอาว่ะและเขาก็ขับรถ
มัน สรุปแล้วผม แล้วผมมามาถูกไหมสรุปไม่เหรอ
หึ ก็ถูกอยู่นะ
ถูกไหน มันก็ไปทางไงอ่ะ
แต่ผมไม่ ขึ้นทางนี้เหรอเฮ้ยมันมีมันมีบ้านอยู่ข้างบน
ก็คือมาตรงนี้ทำไมนะ
แต่ว่ามันไม่รู้มาไงอุ้ยมีหมุดให้อีกแล้วว่าเราต้องดึงรถขึ้นว่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนพ่อหนุ่ม เฮ้ย พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเดี๋ยวพังเดี๋ยว แล้วก็ ใส่ไว้ตรงนี้
รีบครับอะไรครับ
โอเคกดละ สวยมากสวยมากโอ้ภาพผลงานของเรา
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยได้แล้ว เฮ้ยมัน มันติดต้นไม้อยู่ดิ เฮ้ย ใส่เกียร์ถอย
ไอ้งูตรงสแคปว่าเอาไงดีวะ
มีไหนอะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
โอ้โห เราต้องขี่รถเหยียบมาแล้วแหละ
เอ้ยเติม อ๋อนี่ออกไงอ๋อนี่ที่ออก
ไหน เฮ้ยที่ออกเหล็ก ใช้เวลาออกเหล็กแล้วไหม โอ้ย
ไปยังไงอ่ะ ไปยังไงนะนี้
นั่นน่ะดิทำไมเพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ถึงครึ่งเกมเลยไม่ได้ แค่เดินไป ที่ตรงนั้น
ที่โคนหิน
ที่มีเธอและฉัน ไอ้หนูก็ลงละโทษกางเกงงอกซะ หรือฉันจะพาเธอไปสวรรค์
เนี่ย ส่วน
หรือฉันจะพาเธอไปสวรรค์
ส่วน เราก็เป็นคนดีไงเราก็ต้องไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ อ๋ออ๋อเนี่ยทางเนี้ยถูกละไป Let's go let's go เดินทาง
แล้วสเปรย์หมีเก็บไว้ตรงไหนอะคุณเบน
เออว่ะ เดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยว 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 โอ้โหกันชนหน้ากระเด็นนะเมื่อกี้ โอ้โห
ผมไม่เห็นต้นไม้อ่ะ
โอ้โหกันชนหน้าแบบกระจายเลยอ่ะ มันโอ๊ย
โอ้โห
โอ้โห เดี๋ยว
เอาออกเลย อะไรวะเนี่ย
ไม่รถมันเหลือแค่นี้วันเนี้ยเดี๋ยว
เนี่ยคนขับคุณก็จะเห็นว่าบ้านมันโล่งๆอย่างเงี้ยแหละเออ
โหแล้วคือแบบ โอ้โหข้างหลัง Open Air
ภาพด้านหน้าแล้วผมน่าจะเครียดกว่าเดิมอีกเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวเป็น
ป้ายมันบอกว่าอะไรวะ
ไหนอะป้ายอยู่ไหน
ไม่ดูก่อนอะ ไอ้ไอ้ตรงนั้นน่ะด้านหลัง
เฮ้ยสเปรย์หมีอยู่ไหน
ฮะ ไม่ผมก็ไม่รู้
อยู่เมงมาแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราล่อมันออกมาจากรถก็พอแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ยไปไม่ได้เอ้ยเฮ้ยมันมาทำร้ายรถหรอ อย่าละ แกจะทำอะไรกันได้ที่ไม่จะทำรถฉัน
มันไม่หรอก
โอ้โห
โอเค หันไปตบหนึ่งที หนีไปแล้วเอา
เอา
เที่ยมันแล้วโคตรโคตรแย่เลยมันตีโค้งรถพัง
แม่งตีตีแล้วก็หนีเอาไปไอ้บ้าเอ้ย
ว่า
ไปรีบๆไปก็คือคุณคัทต้องขี่เร็วที่สุดแล้วก็เหยียบแท่นนั้นแล้วก็ลอยกันละไป
เออ ก็ได้รีแน่ๆเลยดูทรงอะ
ไปนะครับใส่เกียร์ห้า อ๋อใส่เกียร์หมาเลยทีเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอู้เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมาแล้วว่ะ เล็งดีๆนะ เล็งดีๆนะ เล็งดีๆนะเฮ้ย อือโอ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อเลยต่อเลยต่อเลยเอาให้ถึงฝั่ง
ขับไม่ได้ว่ะ
ทำไมฮะ
ขับไม่ได้ว่ะโอ้ขับไม่ได้ล้อมัน เดินขึ้นไม่ได้
ล้อมันตกเหรอ
ต้องลากแล้วเนี่ย
เออโอเคเดี๋ยวผมกดปุ่มเอง แม่งเกมสยองขวัญ หนีหมี เกมหนีหมี
เอาจริงนะตรงเนี้ยยังไงยังไงผมว่ามันกระแทก
อืม
ยังไงก็ไม่รอดหรอก อยากให้ผ่านนะ
อ๋อใส่เกียร์นี่ไว้เหรอ
ผมใส่เกียร์หยุดไหมงั้นผมก็ล่วงดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เวท
โอเคเฮ้ยหมีหมีหมีขี่เลี้ยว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 ไปเลี้ยวไปเลี้ยวไปเลี้ยว รถรถอย่างเดียวรถอย่างเดียวท่องไว้รถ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 
ทำไม
รถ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 ท่องไว้รถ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 
คุณบอกนะนั่งหน้าคืออะไรไม่รู้คุณมาดูผมก่อน
เว้ย มึงไม่หยุดเลย ใช่ใช่จริงกด คิว ดูได้เลยนะแล้วก็ ปลด เป็นเกียร์ว่างก่อน โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มันไม่ตรงมันไม่ตรง โอ้แต่ได้ว่ะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาไม้ก่อนเพื่อนนึง อืม เฮ้ยสวย นายซื้อ Let's go โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวแม่น้ำอยู่ข้างหน้าที่ไหนวะเนี่ย สวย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  ไหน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 อยู่ไหนวะ Yeah yeah yeah
ซ้ายโอเค
เอขวาขวาเอ้ยซ้ายต่อซ้ายต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น
เดี๋ยวนะทำไมผมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่รถมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอะ
ดึงไม่นะ
หืม
อย่าบอกนะว่า
มันติดแหละ
มันติดอะไรอ่ะ
อุ้ย
ผมไม่หยุดเลย
เกิดอะไรขึ้นวะเดี๋ยว รถเป็นไรวะ มันเห็นสภาพรถไม่ค่อยดี เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ ทำไม
ผมสงสัยมือหนักไปหน่อย รีเชอร์
หรือว่าเอาอย่างนี้ โอ้ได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 ้โอเคสวย มันต้องเงินงัดเงินงัดเงิน
โอ้ยเชี่ย
อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ เอ้าแล้วไม่ตายเหรอ
ตกใจ
เดี๋ยวแล้วกูคัดชนไปกี่ตัวเนี่ย เอาเร็ว แล้วมัน ดู ไปอุ้มไปอุ้มมันมีอีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่ง
กวางวูดไม่กวางวูดมันล่วงมา
เดี๋ยว แล้วมันตัวแข็งโป๊กเลย เนี่ยตอนอุ้มเป็นไงวะเนี่ย
เหี้ยกูตกใจ
วิ่งกวางตัวเบลเลอร์เลย
เอามาทำไมอ่ะ
น่าจะต้มกินได้เปล่า กินอุ๊ย ขออนุญาตครับ จุดไหนบ้าง
ติดใต้ท้องรถเลย
อ๋อเนี่ยเจอละ
ใต้ท้องรถเลยติดไปเลยมันมันทุกโพรงอ่ะมันคือโพรงรถอ่ะ
อืมอ่ะร้อย มัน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  อีกสักหน่อยฮะ <laughs> แล้วเอามือไหนหมุนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
ไปแล้วล่ะ
คือรถเราซื้อมาแพงไงเราจะทิ้งไว้มันก็ไม่ได้ด้วย ค่อยไปขายต่อ อุ๊ยอุ๊ย
เอาจริงๆนะเอาไปขายให้คนมารับก็ได้นะจริงๆ
<laughs> อุ๊ย
What the fuck
ไม่เป็นไร <laughs> แตก
อะไรวะเนี่ย
แตกทั้งหลังเลย อย่าบอกนะ
ใครมาวางไว้ตรงนี้วะ
อย่าบอกนะถูกต้องอ่ะ โหแล้วแม่ง
ใครมาวางไว้ตรงนี้วะ
แล้วแม่งถูกต้องจริงเอ้ยเดี๋ยวมันมีทางตรงนี้ด้วยอะไรวะนะ โอ้ โอ้โห โอ้โหโอเคกูเก็ตละ
วิ่งไปดิ
อุ้ยแป๊บหนึ่งนะระเบิดอยู่ข้างในลูกหนึ่ง <laughs> ใครมาวางไว้ว่าอยากรู้มากนี่ทางนี้ ต้องวางด้านนี้ เออ เสียงอะไรแก้งๆฮะ โอ้ย
โอ้ย ไม่ไม่ไม่รถผมผมไม่เชื่อใจเอาวางนี้ออกออกออก
เออเออ
ผมไม่เชื่อใจว่ะ
อุ้ยโอ้เดี๋ยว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  โอ้โห
เบียร์เบียร์เบียร์
นี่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  มาขอแม่นบ้างขอแม่นบ้าง มาแล้วครับสวัสดีครับผม โอ้แม่นใกล้ไปนิดนึงไม่ค่อยดีเลย ฮึบ โอเค สงสัยแก้วมันหนักเกินไป ดูจากสภาพคุณน่าลอยแน่เลย เอาละครับฮึบประมาณแถวนี้ ไม่นะแก้ว
ไปละ
แก้วลูกพ่อ
ถ้างั้นก็
เอาไม้เอาไม้ได้ไหม โอ้ยเมื่อกี้ไม่ค่อยดีเลยคุณคัท <laughs> ตอนระเบิดขึ้นมานะ ฮึบ ไม่ได้วะ อือ
เอ๊ะ
ไม่น่าได้วะ โอ้ยเชี่ย
อุ้ยเหี้ย
ไม่ได้จริงเลยไม่เงยไว้ใจอะไรไม่ได้เลย
อุทาถรณ์พร้อมกันเลยนะ
อุทาหรณ์อะไรอุทาน
เอออุทาน
อุทาหรณ์ว่า อะไรอยู่เนี่ย
อยากขึ้นนะ
โอ้โหรถโอ้โหโอ้โหรถโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว
อย่านะอย่าให้มันร่วงลงมานะ ผมว่านะ <laughs> ผมไม่ได้อยู่บนรถเนี่ย
เราเดินขึ้นไปเราเดินขึ้นเราเดินขึ้น เดินขึ้นดีกว่า แตงโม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 ลูกโตใหญ่ๆจริงๆในรถเรามีอยู่นี่
อุ้ยเหี้ยตกใจ
อะไรเดี๋ยว
ผมบอกแล้วผมว่าเป็นคนขี้กลัวง่าย
เป็นอะไร Oh my god
คุณเชื่อผมยังโอ้ยกลัวง่ายเกิน
Oh my god อุ้ยเชี่ย ไงละ ชิบหายละ
หลุมหลุมดักควาย
หลุมดักควาย ไม่
แล้วควายสองตัวลงมา
มีควายสองตัวตกลงมา มัน ไม่มีทางอื่นเลยเหรอ โอ้โห โอ้ย ทางชันที่ว่าคือมันชันจริงๆนั่นแหละเตรียมรถกระจายได้เลย เร่งเร็วสุดเลย เออโอ้ยจอปเปอร์ เหยียบให้มิดโอ้ย มาแล้ว โอ้โหโอ้ย เบรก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  เออ ดูอย่างสภาพแล้ว
เบนที่ ที่ซ่อมมาทั้งหมดน่ะหายหมดแล้วล่ะ
จริง มันน่าจะ มีโครงมีอะไรพวกนี้เราแบบซ่อมอยู่หรือเปล่าข้างในนี้เฮ้ยมีอยู่คุณคัทมาเลยมาเลยมาเลย